ดำน้ำตาลดำน้ำตาลขาว ราคาขึ้นมาสีขาวหรือมันมี
แม่ของกาแฟยิ่งจุ๋ม เนี่ยบอก
ทุก ทุกคนจ่าย
เฉลย กาแฟตัวนี้หนูบอกเลยว่าจริงๆแล้วว่าเป็นเกรดคือเขาเป็นเกรดแบบคือเขาทำส่งออกอย่างเดียว
ฮะ
เก่งการกีฬาค่ะการกีฬาค่ะ เปิดเสียงดังรู้ตัวปะเนี่ย
แล้วพี่เก่งขันมาอย่างเงี้ย
แล้วไงอ่ะ
กาแฟสีแดงค่ะสีฟ้าด้วย
เฉลยเม็ดกาแฟของกาแฟตัวนี้เป็นเม็ดกาแฟสีเขียวซึ่งตัวสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้ตัวที่มันน้อยลงอ่ะก็คือตัวของ
คาเฟอีน
คาเฟอีนมันทำให้คนที่แบบว่าบางทีแบบกลัวแบบกินแล้วนอนไม่หลับกลัวแล้วจะใจสั่นอะไรเงี้ยไม่เปรี้ยวเดี๋ยวแม่ฟังหนูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงตัวนี้หนูบอกเลยว่าอารมณ์เหมือนพี่กินขนม อะไรวะ
บานอฟฟี่
บานอฟฟี่เพราะอะไร
กินเค้กกินเค้ก
แต่มันไม่หวานนะหนูพูดกันนะน้องไม่ได้มีรสชาติหวานเลยเพราะหนูเป็นคนที่
เอาปิดความเลอะเทอะไว้
ใช่อะ
สวยค่ะ
ตัวเนี้ยคือจะบอกว่าตัวกาแฟอย่างแรกคือหอมมาก คือหอมมากๆชอบนะเอาจริงๆเพราะว่าอะไรป่ะมันไม่หวานถูกต้องสำหรับหนูหนูเป็นคนไม่กินกาแฟหวานเลยแล้วตัวเนี้ยมันไม่หวานสิ่งแรกที่เราจะได้ของความรสสัมผัสคือมันรสชาติมันจะมันพอมันเสร็จแล้วเขาจะหอมแบบว่ากลิ่นแบบคาราเมลอะคาราเมลแบบหอมๆเลยแล้วตามด้วยกลิ่นแบบว่ากล้วยนิดนึงเหมือนกินบานอฟฟี่จริงๆหนึ่งกล่องมี10
จริง
ซองค่ะพี่ราคาที่พี่ได้วันนี้คือ เท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยราคาได้เท่าไหร่คะ
จริงๆ 299
ตกห่อละ29 บาทแล้วเป็นกาแฟที่ไม่ได้เป็นเม็ดกาแฟทั่วไปเป็นเม็ดกาแฟสีเขียวที่หนูบอกเลิศไหม10 ซองในกล่องนี้ที่พี่กดได้พี่กดได้เลยราคาดีมากอยากให้ลองใจสั่นใจสั่นง่ายกินได้ไหมหนูว่าอันเนี้ยพี่น่าจะไปลองได้เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่หนูบอกว่าพอเม็ดกาแฟเขาเป็นสีเขียวมันทำให้คาเฟอีนของเขาน้อยลง
ใช่ใจจะไม่สั่น
10 ซองเยอะนะเขาให้เยอะนะแล้วหอมแล้วอร่อยมาก
และเป็นเกรดพรีเมียมมาก
คือบอกเลยว่าเกรดเขาเป็นเกรดส่งออก
คือจริงๆอ่ะเขาทำมา ให้กับคนที่ติดกาแฟแล้วชอบกิน กินกาแฟแบบมันๆอ่ะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กาแฟมันๆอ่ะ
เอออันเนี้ยมันได้ texture แบบนั้นแต่ว่ามันศูนย์ทุกอย่างเลย
แต่มัน ใช่ ช่วยเรื่องสุขภาพ
อ่าใช่
อันนี้ก็เป็นกาแฟสุขภาพอร่อย ตกห่อหนึ่งมัน29 บาทเองอ่ะราคาดีมากปกติมันไม่ใช่นะ 690ปกติอ่ะ
นี่คือ flash sale แล้วนะ ไลฟ์ที่แล้วเมื่อกี้สั่ง
ใช่
359
ปกติ690นะครับ
ใช่
นี่
ครีมเทียมอะไรคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้กาแฟตะกร้าฮอต50แล้วนะคะ
ตัวนี้มีฮาลาลนะแม่ ตัวนี้มีฮาลาลใครจะเอา กดได้เลยตัวนี้มีฮาลาลสำหรับพี่ๆชาวมุสลิมคือกดได้เลยมีฮาลาล
กล่องสวยมากจริงแพ็กเกจดีมาก
เนาะ
มันมี
หรูมาก
เรื่องพริก
เอาไป
อ๋อ
ใช่พูดเรื่องพริกหน่อย
แล้วมันจะรู้สึกร้อนร้อนคอนิดนึงนะพี่ไม่ต้องตกใจนะคะมันเกิดจากสิ่งที่เขาใส่ลงไปคือมัน มีพริกผสมอยู่ในนี้มันไปช่วยในร่างกายเราต่างๆข้อดีของพริกต่างๆพี่สามารถ search ดูได้เลยว่าพริกมันช่วยอะไร นม
อ๋อนมที่ เป็นนมแท้พร่องมันเนยครับ
อ่ะพี่ดูนะสมมติว่าหยิบมา อุ้ยแกกินอะไรอ่ะซองสวยมากนุ้ยน้ำลายกระเด็นนะพี่พีท
เป็นเม็ดเลย อ่ะแล้วไงต่อคะ
ซองสวยมากเลยเห็นป่ะแกปกติแกจะเห็นเป็นสีอะไรสีดำเอ้ยไม่ใช่สีดำสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มไล่เฉดสีกันแต่อันนี้คือกล่องสีดำสวยดูพรีเมียมมาก เห็นป่ะ
แล้วทุกคนดู artwork ได้เลยจริงๆมัน359ตอนนี้ flash sale อยู่299แม่
ลด
จริงๆใครกดแล้วจ่ายเงินให้หน่อยอะ
ลด ดูรูปภาพได้เลยที่ตรงปกมาก
สูง
จะบอกว่า
ราคาถูกกว่า
มีประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยอันนี้ชัวร์ครับ คนที่ติดกาแฟมากๆนะชอบกินกาแฟมันๆน่ะลองกดเอาไปกิน จริงๆครับ
และที่สำคัญตองสูง
ต้องศูนย์ด้วย
ตองสูง
ตามนี้เลยคุณแม่แม่กดได้เลย
พอเสร็จ ชำระเงินแม่
ราคาดีมากปกติเขาขาย699นะจริงๆครับแล้วเนี่ยเขาเหลือแค่299เป็น flash sale นะ
อ่ะ
ซึ่งโปรก่อนเป็น flash sale ยัง399อยู่เลย
สีแดงแผ่นสีแดงไปเลยดีกว่าไปพี่พีไป
ทยอยจ่ายเงินให้หน่อยนะครับทยอยจ่ายเงินให้หน่อยนะ
เอาเลย แม่จ่ายเงินเลยหนูขอยอดอีกนิดนึง
แต่ถ้าใครได้แล้วไม่อนุญาตแล้วนะดูนะ
เร็วอีกนิดนึงหนูเปิดอันนี้เลยเตรียมตัวเลยนะคะ
ใครก็ได้แต่ว่าไม่ให้คนซ้ำนะ
คนซ้ำหนูขออนุญาตไม่ให้นะจะได้แบ่งกัน
จริงไม่งั้นคนเน็ตเดียวได้คนเดียว
ทุกคนทยอยจ่ายเงินให้หน่อยนะได้ถูกต้อง
ใช่คุณบอลพูดถูกต้องพี่บอลพูดถูกต้องขอบคุณมากค่ะ คิวปักหมุดพี่บอลได้ปะ
พี่บอลเชิญใครได้
ไม่รู้
อ๋อปกติ690ไม่ใช่699ขอโทษครับ690แต่วันนี้เหลือแค่299ซึ่งเป็นราคาจริงๆนะ
ขอบคุณพี่บอลเชิญยิ้มด้วยค่ะ คนละบอลเหรอ
ปล่อย
ขอเร็วขออีก300แม่เร็ว
ตะกร้ากาแฟขึ้นฮอตแล้วค่ะ
เหลือ299
ชำระเงิน300 บาทหน่อยแม่เร็ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ชำระเงินให้หน่อยนะครับชำระเงินให้หน่อยนะครับ
อ่ะพี่เก่งเตรียมตัวเปิดได้เลยค่ะหนูเปิดให้เลย พี่พีทนับแบบตั้งใจ
นับแบบตั้งใจ
yeah
อันนี้คนที่ซื้อเท่านั้นถูกไหม
ไม่ต้องใครก็ได้เอาไปเลย เขาอยู่กับเราเขา
ใครก็ได้
แต่ขอคนไม่ซ้ำ
ต้องมีโอกาสได้ ขอคนไม่ซ้ำพอ พี่พีทานชาเฉยค่ะ พี่พีไม่ได้ทานเก๊กฮวย อ้าว
<laughs> หนึ่ง สอง
อะไร คิดนะ
เขานับยังไงวะ
ทีมงานกดเองไม่ได้นะคะ
เอาไงเอาไงเอาใหม่เอาใหม่
นับเลย
โอเคครับโอเคครับทีมงานกดเองไม่ได้นะคะ
หนึ่งสองสาม
มายัง
ไม่เคยกดทันกับเขาเลยเขากดกันเร็วมาก
พี่จะไปกดทำไมอะคะ
อยากชนะ มาแล้วมาแล้ว
ไหน
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
หมดค่ะ
ฮะ ยังไม่เห็นจะขึ้นเลยขึ้นแล้วหมดแล้ว
ขึ้นปุ๊บกดปั๊บ มาในส่วนของชิ้นต่อไปคุณลูกค้าคะ
ภูมิใจนำเสนอ
ทุกคนครับน้ำพริกยังกดได้นะน้ำพริกยังกดได้นะช่วยจ่ายเงินให้หน่อยนะครับน้ำพริกราคาดีมากนะแบบที่บอก ตัวน้ำพริกอ่ะ499เหลือ449เนี่ยตัวตะกร้า9เนี่ยกดให้หน่อยนะราคาดีมากเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตัวน้ำพริกของเขาเนี่ย ใช้ปลาแท้ๆไม่ผสมแป้งนะครับแล้วก็ราคาน้ำพริกปลาสลิดอ่ะ ที่ไม่ถึง100 บาทอ่ะ ไม่มีนะหาที่อื่นไม่ได้แน่ๆครับ
คุณแม่ให้เลือกสองอย่าง สายชาร์จ กับที่ห้อยน่ารักมาก สายชาร์จกับที่ห้อยแม่เลือกอะไรแม่พิมพ์เร็ว สายชาร์จกับที่ห้อยแม่เอาอะไรสายชาร์จ สายชาร์จวิ แกไม่มีคนชอบ สายชาร์จแกมันไม่มีคนชอบ สายชาร์จจ้ะได้จ้ะสายชาร์จจ้ะ
สายชาร์จเป็น เดี๋ยวนะสายชาร์จเป็น Type C นะครับเป็น Type C นะ ไว้ใช้กับ Android นะ
นี่ไง
โอเค นี่นะน้องนี่99
โอ้ย
99 เท่านั้น จ่ายเงินให้หน่อยนะจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
น้ำพริกคือฮอตไม่ไหวแล้วตะกร้าแตกชำระเงินด้วยนะ
ชำระเงินให้ด้วยนะครับ
บอกทุกอย่างไม่หมดนะชำระได้เลย
อะไรก็ได้ที่กดทัน พี่ไม่อยากอยู่ใกล้ผมหรอก
อ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
พี่บุ๋มจะนำเสนอสินค้าต่อไปเนี่ยคนบอกว่าอยากได้สบู
ได้ยังครับ
ขนลุก
่
พี่อยากได้อะไรต่อสบู
เพราะว่าสบู่ตะกร้าเราขึ้นแล้วเขาบอกว่ารีวิวสบู่หน่อยค่ะ
่ไหม ไหนใครเขียนยังไม่เห็นเลย
อ่านเอง
ที่ไหนอะ
มโน
เมนพิษค่ะ
ไม่มีแต่ว่าอยาก
เดี๋ยว
ไม่มีปลายทางแม่
พูด
ไม่มีปลายทางแต่ว่าเดี๋ยวเอาสายชาร์จก่อนเอาสายชาร์จก่อน
ตะกร้าส่งสเปรย์ อ่ะถือแม่เองก็ได้
ซองแดงอีกสักรอบได้ดิมียังเหลือกี่อันพี่เก่งคะซองแดงวันนี้
ขอยอดอีกหน่อย เอามา เยอะนะซองแดงเรามีเยอะนะครับ
ไอคิวพรพัฒนายุทธบอกว่ารีวิวสบู่หน่อยหน้ามาไม่เอาไม่เอาไม่บอก อะไรนะเหลือกี่อันคะพี่เก่ง ทองเหลืออีก5 อัน
ทุกคนจ่ายเงินให้หน่อยนะครับจ่ายเงินให้หน่อยนะ ตัวน้ำพริกอ่ะราคาดีมาก
มี 2,000 คนคนละอัน ตายละชีวิต น้ำพริกไม่มีฮะน้ำพริกไม่มีฮาลาลนะคะ ไม่มีฮาลาลค่ะ
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่า
อะไรที่เหมือนอาบได้อะไรนะ อะไรก็ได้ใช้แล้วเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบครับ แนะนำให้นอนแช่เลยเอาสบู่ไปทิ้งไว้ในอ่างแล้วก็นอนแช่ไปเลยแม่ สบู่ดีมากมี2ตัวด้วยกันสำหรับตัวของสบู่นะคะเดี๋ยวว่าให้ดูนี่ สบู่มี2ตัว ตัวนี้ตัวที่น้องเป็นหน้ากระต่ายกับน้องที่เป็นหน้าวัว เอาง่ายๆเลยคือตัวหน้าวัวเนี่ยก้อนเขาจะเป็นแบบนี้เลย เป็นรูปวัวแบบนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยก็คือพี่พีอธิบายเรื่องของสบู่แบบเร็วๆเริ่ม
ก็จริงๆตัวหน้าวัวเป็นของผู้ใหญ่นะครับ ตัวหน้ากระต่ายเนี่ยเป็นของเด็ก จริงๆเขาตั้งใจทำมาให้เด็กอันเนี้ย
พูดแบบบอกให้อธิบายอันวัวจะมาอธิบายกระต่ายทำไมลูก
อะไรอ่ะ อันนี้สบู่เนี่ยเหมือนบุ๋มเลยจริงๆ
หนูบอกว่าให้
แม่วัวเนี่ย
พี่พีท
อะไรอ่ะก็มันเขาชื่อสบู่แม่วัวหนู
เขาไม่ได้ซื้อสบู่แม่วัวน้องวัว
ทุกคนครับอันนี้ชื่อสบู่แม่วัวถูกไหมครับ
เขายังเป็นน้องอยู่ตัวเล็ก แต่พี่บุ๋มเป็นตัวแม่
<laughs>
พี่บุ๋มคลอดสบู่ออกมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่พีเขารีวิวสบู่วัวของเขาหนูขอรีวิวตัวนี้ก่อนหนูจะบอกว่าตัวนี้นะคะก็คือ
อ่ะเอาค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะเป็นสบู่สำหรับก็คือเด็กอะถ้าถามว่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้ก็คือตั้งแต่เด็กทารกใช้ได้เลยแล้วใช้ได้แม้กระทั่งผมหน้าตัวเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็คือพี่น้ำหวานนะคะกับพี่นาวินต้าเขาทำมาเพื่อให้ลูกของเขาใช้จริงๆแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจว่าถ้าเกิดเขาผลิตมาเนี่ยเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเขาถูกต้องไหม
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยผลิตตัวน้อยเนี่ยสบู่น้องกระต่ายอันเนี้ยออกมาเห็นปะนี่ และจะบอกว่าตัวเนี้ยสารสกัดของเขาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ตัวอะไรของเขานะพี่พีท
ไอแกน essential oil
Essential Oil
essential oil ของเขาเนี่ยก็คือใช้แบบอย่างดีเลยแล้วราคาสูงมากตัวนี้เป็นออร์แกนิกแบบ 100% นะคะที่สำคัญคือกลิ่นที่พี่จะได้กลิ่นอันเนี้ย มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติเลยมันจะเป็นกลิ่นแบบส้มๆนิดนึงเนี่ย แล้วที่สำคัญคือตัวนี้มันไม่ทำให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองต่างๆคนที่ผิวแพ้ง่ายต่างๆอ่ะอยากแนะนำให้ลองใช้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวนี้มันจะช่วยผิวของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเนาะพอแข็งแรงขึ้นเนี่ยเรื่องของผดเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปตามปกติเลยนี่ มันหอมมากอันเนี้ย
ผดผื่นสิวนะครับ
หอมมาก
ดม
แล้วตอนนี้ flash sale ขึ้นแล้วพี่บุ๋มเหลือ169 บาท
จากปกติเท่าไหร่
จากปกติเท่าไหร่คะก้อนหนึ่ง590 บาทในห้างนะเขามีขายตามห้างด้วยนะ
เขาไม่ขายตาม่ห้างจริงๆครับ
เหลือแค 199 บาทเท่านั้น
169 ค่ะ
เอ้ย
ตอนเนี้ย
169 บาทเท่านั้น
flash sale คุณแม่
จะบอกว่าอันเนี้ยสบู่อ่ะ ทำมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าถ้าใครอ่ะแพ้อะไรง่ายๆก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้จริงๆใช้ได้ทั้งสระผมล้างหน้าถูตัวนะครบเลยก้อนเดียวซึ่งอย่างที่บอกเขาเอา essential oil อ่ะนำเข้าจากเมืองนอกครับแล้วสบู่ก้อนจริงๆคือใสมาก
ดูดิ
แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นสารเคมีเลยเป็นออร์แกนิกทั้งก้อนครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นสารเคมีเลยเพราะเขาเป็นออร์แกนิกใช่ไม่ใช่คำว่าแทบจะเขาไม่มีสารเคมีเลย
ค่ะ ไม่เป็นสารเคมีเลยค่ะ
ไม่มีสารเคมีเลยโอเคถูกต้องค่ะ
ไม่มีสารเคมี
ข้อมูลคุณผิดเพี้ยนความหมายเปลี่ยน
อ่ะ แต่ตอนนี้แม่ห้าก้อนจะได้ราคาดีกว่า
5 ก้อนเหลือเท่าไหร่คะพี่พีท
5ก้อนเหลือแค่649 บาท
ถูกมาก
ตกก้อนละ 130 นิด่ๆเท่านั้น
ใช 129ค่ะ129
129
คือ คุณภาพขนาดนี้กับสบู่129 บาทลดมากนะทุกคนแนะนำให้ซื้อ5ก้อนไปเลย
จริงๆนะอันเนี้ยเป็นสบู่ที่ใช้ล้างหน้าได้นะครับสระผมได้แล้วเหมาะกับเด็กมากคือพี่น้ำหวานกับพี่นาวินต้าเขาผลิตมาเพราะเขาตั้งใจจะเอามาใช้กับลูกครับกับน้อง ทีเนี้ยประเด็นคือพอเขาทำมาเขารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เขามีคุณภาพมากเขาก็เลยเอามาแบ่งคนอื่นก็เลยเอามาขายด้วยครับ
สารอากาศเขาราคาสูงมาก
สบู่ช่วยเรื่องอะไรเพิ่งมา
มาก
หนูพูดจริงๆอันเนี้ยอยากถ้าเกิดให้หนูเชียร์เนี่ยหนูอยากให้ลองกดตัวนี้ไปลองเพราะว่าอย่างที่หนูบอกว่ามันสามารถก้อนหนึ่งใช้ได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกคุณพ่อต่างๆก็คือใช้ได้หมดเลยแล้วก็ตัวเนี้ยฟองเขาก็นุ่มด้วยแล้วก็ไม่ใช่ฟองแบบ คือเวลาฟองที่เป็นสบู่ออร์แกนิกกับสบู่ที่แบบว่า ไม่ใช่ออร์แกนิกอะฟองมันจะเห็นชัดเลยว่าความต่างมันเป็นยังไงแล้วตัวเนี้ยผิวไม่เอียดด้วยทารกใช้ได้แสดงว่าอ่อนโยนมากใช่ค่ะ ให้น้องมีเธอมารีวิว
น้องน้องยังอยู่ไหมเอ่ย
นะ อะไรนะ ถ้ามีเธอมารีวิวพรุ่งนี้มีเธอเข้าโรงพยาบาลต่อเพราะว่ามีเธอทำเต็มที่โคตร วันนั้นที่มาไลฟ์กับหนูตอนวันนั้นน่ะก็คือป่วย
แต่มีเธอจะมาวันศุกร์นี้นะ
เธอสูตรนี้เดี๋ยวเจอมีเธอวันนั้นที่มีเธอมาไลฟ์ใช่ไหมที่ไปขี่ตุ๊กตาหมาของเล่นหมาวันนั้นก็คือ เส้นเสียงอักเสบนอนพักผ่อนไม่เพียงพอแพ้ฝุ่นแพ้ขนแพ้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
น้องเหรอ จริงปะเนี่ยใช้เสียงอะไรเสียงไปเหรอ
ค่ะ
เส้นเสียงอักเสบ
ค่าตัวมีเธอค่าตัวมีเธอคุ้มกับค่าโรงพยาบาลไหม
น่ารักเนอะ น่ารักเนอะ
โรงพยาบาลไม่มีแพงอ่ะ
โรงพยาบาลใครนะ
โรงพยาบาลไม่มีแพง
อุ้ยราคาดีมากเลยไม่จริงอ่ะ
เอ็นดูมากถ้าวันนี้มีมาปุ๊บ
จริง
วันที่20ก็คือไปไลฟ์ในโรงพยาบาล
เขาบอกว่าสะกดตัวหรือหน้าพี่บุ๋มถ้าเป็น
ตัวนี้เป็นสบู่ที่สามารถใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นน้องวัวเนี่ยน้องวัวเนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ ตัว
ๆใช่สบู่วัวเนี่ยเป็นของผู้ใหญ่ใช้ได้แต่ตัวครับ
เช็ดสบู่ตัว เด็กแพ้ง่ายใช้ได้ไหมตัวนี้ค่ะตัวนี้
แรปิด
ตัวกระต่ายใช้ได้
ควรเลยควรเลยเ
แนะนำอยากให้ลอง
ดีมาก
ขาทำมาเฉพาะเพื่อคนแพ้ง่ายเลยครับตัวของเด็กตัวเนี้ยซึ่งผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะอย่างที่บอกครับแล้วตัวสารที่เขามาทำในตัว oil ครับ essential oil เนี่ยเอานำเข้ามา100%นะไม่ใช่ของไทยนะครับ
กิโลเป็นล้าน
กิโลเป็นล้าน
ใช่ไหม
มีเธ
โอเคมา
แต่เคซี่นะ
สบู่แม่วัวต่อค่ะ
อ่ะขอชำระเงินหน่อยเดี๋ยวเปิด
ขอชำระเงินหน่อยนะครับ
พี่พีน้องแก้มขอบคุณค่ะ
ขอชำระเงินหน่อยนะ
แม่ฟังหนูเพลินแม่ไม่ยอมกดใช่ปะ
มีลูกค้ามารีวิวว่าสบู่หอมมากค่ะ เลิศ
รีวิวสบู่แม่วัวก่อน
พี่น่ะพี่จำหนูบอกว่าหนูรีวิวกระต่ายให้พี่รีวิวน้องวัวค่ะชื่อเขาอ่ะ
น้องวัว จะบอกว่าสบู่น้องวัวเขาเนี่ยครับก็เป็นสบู่นมเนาะเป็นสบู่นม เป็นนมฮอกไกโดก็สบู่
ฮะ
milk soap ไงเป็นสบู่นม
สมูดม
สบู่นมสบู่นมครับ แล้วก็มีสารสกัด จากตัวดอกกุหลาบนะครับเปลือกดอกกุหลาบ เหมือนที่เรากินเลยที่เป็นคอลลาเจนน่ะเหมือนกันครับแล้วก็อุ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลูต้าด้วยซึ่งทุกคนรู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะครับตัวนี้ สามารถใช้ถูตัวได้เหมาะกับผู้ใหญ่จะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาขายก้อนละ199นะแต่วันนี้ใน flash sale อะครับ ตัวเนี้ยเหลือแค่ เข้าใจว่าซื้อ2ก้อนเหลือแค่199คือก้อนหนึ่งไม่ถึง100 บาทเขาบอกเขาไม่เคยขายราคานี้มาก่อนนะไม่เคยขายถูกขนาดนี้นะ จริงๆเนี่ยถ้าให้แนะนำว่าจะเอาตัวไหนนะครับอันนี้เป็นสบู่ผู้ใหญ่ไว้ใช้ถูตัวอันนี้สบู่เด็กที่ใช้ได้ตั้งแต่หัวจดเท้านะมันมีโปรอยู่ที่เขาปักตะกร้าครับ เหลือแค่279นะคู่เนี่ยราคาดีมาก ราคาดีมากนะปกติ ตัวเนี้ย เข้าใจว่าประมาณ169ถึง199เนาะตัวเนี้ย200กว่าบาทที่เขาขายครับแต่รวมกันตอนนี้เหลือ279เท่านั้น ฮะ ใครอยากได้กดได้นะ
คิดถึงยายลูกกระจอก
หมายถึงใครครับ
โมเดลไงลูกกระจอก ลูกกระจอกเขาไม่เป็นลูกกระจอกแล้วเขาปีกกล้าขาแข็งที่สุดตอนนี้เขาปีกสุดยอด
โอ้โหโม เดลไม่ใช่ลูกกระจอกอีกแล้วทุกวันเนี่ย
เขาเป็นตัวมัม
โมเดลเป็นเจ้านายค่ะ
ตัวมันดา
โมเดลไปด้วยกันหน่อยได้ไหมคิดดูก่อน ร้อนไหม ถ้าร้อนโมเดลไม่ไปนะเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยโมเดลก็ไม่ไปนะ
ขอยอดที่600หนูเปิดสายชาร์จให้เร็วๆ
ขอยอดเอก600 บาทครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรช่วยซื้อน้ำพริกหน่อยนะครับน้ำพริกราคาดีมากจริงๆเอาไปกินเก็บได้6 เดือน 4-6 เดือนแล้วก็การันตีว่ากรอบแน่นอนครับ
ทำไมผมเงียบพี่เงียบอ่ะ
อ้าว ก็รอ600 บาท
ทิวพี่เงียบอ่ะ
หา
พี่เงียบ พี่ช็อตไหม
อ้าวพี่พีท
พี่เก่งพี่ช็อตไหม
พี่พีทเครียดเหรอได้กินพิซซ่าไป
ถ้าเป็นไม่เดี๋ยวนี้ป้าบุ๋มพูดเดวก็ไม่ยอมจ้ะ
ใช่เหรอ
เขาไม่ยอมใครเรา
ล่าสุดครับ
วันนั้นปู่เจนอะไรนะ